ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในงวดที่สี่ของรัฐบาลไทยนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีทุกคนแชร์ก่อน วันนี้ สรุป <coughs> ทุกอย่างให้ด้วย วันวันนี้นะคะสรุปทุกอย่างให้เลย อยากเน้นตามค่อยเน้นตามนะคะไม่อยากเน้นไม่ต้องเน้น สรุปทุกอย่างแล้ว แล้วก็รอวันเลขออกเลยคือจบ เราไม่ได้อะไร วันนี้วันที่สิบสองเราปล่อยให้ครบทุกตัว แล้ววันวันเลขออกเนี่ยใครอยาก ใครอยากให้เน้นอีกอะไรอย่างเงี้ย เออมั่นใจแล้วให้เน้นอีกเดี๋ยวปอจะมาไลฟ์ในวันที่เลขออก เด้อ นะคะวันนี้ขอให้ทุกคนกดแชร์ให้หน่อยปอขอคนละหนึ่งแชร์พอ งวดที่สี่ขอให้ปัง นะคะใครใดน้ำทั้งสามงวดก็ดีใจน้ำใครได้สองงวดดีใจด้วยใครได้งวดหนึ่งดีใจด้วย นะคะแต่พอกลับมาไลฟ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภานะคะ ก็เข้ามาตั้งแต่ ก็เข้ามาตั้งแต่หนึ่งกุมภาเลย อืมเดี๋ยวรอคนก่อน รูป อ๋อรูปเอ่ออันนั้นบอกรูปดอกไม้เหรอคะ อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนก่อนนะใจเย็นๆนะให้ทุกคนแชร์ก่อนปอขอคนละหนึ่งแชร์พอไม่ต้องแชร์เยอะนะ เออมือนี่ขอข้าสันหนูบ่ไห้เลยมือนี่ ถ้างั้นหนูไม่ละหนูไม่ให้เลย นะคะวันนี้หนูจะไม่ให้เลยถ้าไม่แชร์ให้ <laughs> วันนี้ขอคนแชร์งวดที่สามเด้อเอ้ยงวดที่สี่ ขอให้เป็นตาม ตามที่เฮ้าหวัง ใครยังไม่ได้ชุดไหนชุดแรกใครยังไม่ได้แจ้ง แต่วันนี้จะเขียนให้ครบทุกชุดนั่นแหละ ชุดหนึ่ง ก็จะมีสามคู่ สำหรับคนที่ติดตามใหม่นะคะทุกคน เอ่อคนที่เข้ามา เสียงคือสิริพรเราอาจจะอันนั้นหรือเปล่าค่ะคุณแม่ ไม่เจอนานสวย ยังสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ว่าสวยขึ้นเลยมาแม่ อ่า หนูจะบอกว่าจังไหนบ้าง คนที่เข้ามาให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยกดอะไรขึ้นมาก็ได้ให้ให้เพจมันคอนแทคกันกับเฟซนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วย งวดนี้แบบปังๆเลยนะคะงวดที่แล้วได้ศูนย์สามต่อยี่สิบบาทข่าวว่าเป็นหยังยี่สิบบาทเท่ากับถือว่าเงินเท่ากับ จวดจาดคือกัน งวดนี้ขอให้แบบ ตรงๆมาตรงๆผู้ใดแช่คอยถือเลขหลายๆเด้อสาธุ ผู้ใดบ่แช่กะ บ่ถือละ เนาะ หนูบอกสิทุกงวดเด้เออหนูพูดแบบนี้ทุกงวด นะคะหนูอยากให้ทุกคนแชร์บอกต่อกันถ้าเลขมันเข้าปุ๊บนู่นนั่นนี่ เราก็เลิศ สามงวดแล้ว มาแล้วบาทนี้คนมาแล้ว หนูถามว่า งวดนี้เด้อ เอาแบบแจมแจมจ้าอยากได้อยากให้อยากให้มันถืองวดที่สี่ หนูบอกเลยหนูอยากให้มันถืองวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกงวดที่เจ็ดหนูพยายามอยู่เด้อเข่าบ่เข่าอย่าว่ากัน นะคะเข้าไม่เข้าอย่าด่ากันอย่าว่ากันขอแขนแขนเด้องวดบางหันกับแขน งวดบางหันหนูให้แขน หนูมาไล่สด หนูมาไลฟ์สดตอนตอนเที่ยงอีกหนูให้แขนหนูให้ศูนย์สามตัวเดียว หนูบอกแล้วว่า ให้ล่อ ใจเย็นๆบ่ว่าสิเป็นคนในกลุ่มคนหน้าไลฟ์สดคนในเพจให้ใจเย็นๆค่ะให้หนูเก่งเลขก่อน อืมให้หนูเก่งเลขให้หนูเอียงเลขก่อนบ่แม่นว่าสิปึ๊บปั๊บเฮาบ่ได้หนูบ่ได้ฝันเอาเด้ นะคะหนูหนูบ่ได้ฝันเอาเด้เลขนะหนูใส่เส้นนำ หนูใส่การเบิ่งหนูใส่การนั่นนี่นู่นหนูสิบอกว่า แบบใดจั่งซี้นะ อ่ะชุดที่หนึ่งนะ ไผได้แล้วกะรอชุดที่สองแค่นั้นล่ะ เด้อ ชุดที่หนึ่งหนูมัน บว่ากันเด้อจ้าบว่าอย่าว่ากัน หนู ใส่ความสามารถเต็มที่ถ้ามันออกถือเข้าก็ถือว่าดวงเฮา ถ้ามันบ่ถือเข้าก็ถือว่า บ่ถืองวดหน้าก็เอาใหม่ ชุดที่หนึ่ง เด่นที่หนึ่ง ฟังปอให้ดีนะเด่นที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งนะเดี๋ยวรอเอาชุดที่สองอย่าออกไปใส่เด้อค่ะชุดหนึ่งกับชุดที่สอง เอ่อเลขมันมีหกคูเด้บ่แม่นเลขมันมี เลขบ่แม่นมีสามคูอย่าเข้าใจผิดให้เบิ่งให้ชัดเจนก่อนค่อยออกไป ฟังคำเว้าหนูให้ดี บางคน บางคนได้เลขแล้วฟ้าวออกไป บัดนี้พ่อถือมาทำไมแม่ไม่เห็นพะนะ เจ้าออกไปก่อนยาย อีหลี เจ้าออกไปก่อน เจ้านี่ บ่บ่เป๊ะ <laughs> อ่ะชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งเดี๋ยวหนูกลับกล้องให้ละรอชุดที่สอง วันนี้ก็สรุปให้แล้วเรียบร้อย นะคะใครอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์นะคะ ป๊าดกล่องอย่ามามั่วดีแท้ อ่ะ แคปหน้าจอ แล้วพิมพ์สิบแปดให้ปอหน่อย ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขสิบแปดมาให้หน่อย อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบแปดคนแล้วก็สองร้อยกว่าคน เน้นไปที่เลขสิบแปดนะคะทุกคน เลขตัวนี้ปอปล่อยตั้งแต่วันที่ สองมีนาคม เลขชุดนี้นะ ปอปล่อยตั้งแต่สองมีนาคมถือว่าถือยาวากันพี่น้อง สิบหกมีนาอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ เหลืออีกชุดหนึ่ง หนูเน้นที่สิบแปดนะคะงวดนี้ หนูเน้นที่สิบแปดนะ กลับกล้องมาชุดที่สอง ชุดที่สองนะ หนูกับมันหนูมั่นใจนะ หนูมั่นใจชุดแรก เน็ตหลุดหนูมั่นใจหนูมั่นใจชุดแรก หนูบอกตรงๆนะ อันนี้บอกกัก หนูมั่นใจชุดแรก ชุดที่สอง ซื้อไว้ได้ แต่ขอนิดเดียว บอกขอหลายไปเน้นที่ ชุดแรก ฝันบาหวยออกสิบเก้าบ่ค่ะ อ๋อชุดแรก เด้ออันนี้อันนี้หนูบอกไปก่อนเดี๋ยววันที่ สิบหกตอนเช้า เดี๋ยวหนูมาไลฟ์สด เน้นให้อีกทีหนึ่ง ให้หนูเกรงให้หนูอะไรก่อนผมซื้อไปหมดแล้วดีราคาดีดีดีซื้อไปเลยหนูก็ซื้อไปไปแล้วคือกัน ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มุหัน ซื้อมาเพียบ ขอบคุณหนึ่งพันคนดูนะคะใครที่กดแชร์ขอให้ถูกเยอะๆนะ ชุดที่สอง เลขของปอจะมีหกหาง นะคะเน้นให้ทั้งหมดสองหาง ชุดที่หนึ่งจะเด่นที่หนึ่ง ชุดที่สองจะเด่นที่เจ็ด นะคะกดติดตามกันไว้ด้วย นะคะกดติดตามกันไว้ด้วยนะ ชุดที่สองจะเด่นที่เจ็ด แคปหน้าจอค่ะเดี๋ยวหนูกลับกล้องละ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ ป้าดกล่องคือมั่วแท้ กล้องหลังมัวมาก แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เจ็ดหกมาให้ปอหน่อย ชอบไหม ชอบซื้อ ไม่ชอบผ่าน นะคะ ชอบซื้อค่ะไม่ชอบผ่าน เจ็ดสามสวยใช่ไหม แล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะไม่เน้นตามปอก็ได้หรือว่าจะเน้นตามปอก็ได้ แต่ว่าความคิดของปอนะปอคิดว่า เจ็ดยังอยู่ล่าง เอ้ยเจ็ดจะขึ้นบนไม่ใช่เจ็ดจะอยู่ล่างเจ็ดจะขึ้นบน หนึ่งจะอยู่ล่าง เราไม่รู้ว่า มันจะชนเราไหม แต่หนูก็เก่งให้เต็มที่เด้อ เดี๋ยวรอใกล้ๆวันอีกทีหนึ่ง นะคะหนูคิดว่าเจ็ด สีอยู่บน นะคะแล้วก็ แล้วก็หนึ่งจะอยู่ล่าง